ปรากฏการณ์พระอาทิตย์ทรงกลดก้อนเมฆจับกลุ่มเป็นตัวเลข สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาส่องพระอาทิตย์ทรงกลดกันนะคะ มีก้อนเมฆจับกลุ่มเป็นตัวเลขด้วยนะคะคุณผู้ชม พระอาทิตย์สวยงามมากเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ได้ถ่ายทำเมื่อวันที่ 6 มิถุนายนนะคะ ประมาณ 11:45 น.นะคะ ก้อนเมฆจับกลุ่มเป็นตัวเลขชัดมากเลยนะคะ อยู่ตรงกลางพระอาทิตย์เลยนะคะ เดี๋ยวจะทำภาพนิ่งให้ดูนะคะ ตรงจุดนี้นะคะคุณผู้ชม 7834 นะคะ ลองส่องกันดูนะคะ ว่าคุณผู้ชมทางบ้านมองเห็นเป็นเลขตัวไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวทำภาพนิ่งให้ดูอีกทีนะคะ ตรงจุดนี้นะคะคุณผู้ชม ตัวเลขก็จะปรากฏชัดมากนะคะ ถ้าคุณผู้ชมทางบ้านชอบคลิปนี้ก็ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ วงสวยงามมากเลยนะคะ สรุปตัวเลขเลยนะคะ ตัวเลขก็มีตามนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าถูกใจก็ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ